อิดานิตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะ ชะสัทธิสังวัชรุตระปัญจสตาธิกานิดเวสังวัชระสัสสานิปวัตตมานานิ ปัจจุปันนะกาละวเสนะ จิตตมาสสะ เตระสมังดินัง วาระวเสนะปนะครุวาโรโหติ เอวังตัสสะภะคะวะโตปรินิพพานา ศาสนายุการคณนาสรเคตบา สุภมัสดุ พระพุทธศาสนายุการ จำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้เป็นไปอยู่ 2,566 พรรษา ปัจจุบันสมัยเมษายนมาศ สุรทินที่ 13 พระราชบดิวาร พุทธศาสนายุการนับจำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีนัยยะ อันจะกำหนดพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ อิโตปรังสักจังธโมโซตโบ เบื้องหน้าแต่นี้ พึงตั้งสมณหารจิต สดับธรรมภาสิทธิ์ ดังจะได้แสดงต่อไปโดยเคารพเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ยาตกานันจะสังกโห เอตัมมังกลมุตตมันติ บัดนี้ จักแสดงศาสนธรรม ธรรมะคือคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ให้สำเร็จประโยชน์แห่งการฟังธรรมแก่ท่านสาธุชน ผู้ปรารถนาธรรม จึงได้มาประชุมกันเพื่อฟังธรรมณวันนี้ ในเบื้องต้น จะได้แสดงอนุสติ ข้อที่ควรระลึกถึงข้อหนึ่ง เพื่อเป็นข้อแนะนำ ในการใช้สติให้ระลึก สำหรับทุกๆคน ข้อที่ควรระลึกในวันนี้คือจาคะแปลว่าการสละการบริจาค ควรระลึกถึงการสละบริจาคของบุคคลอื่น และการสละบริจาคของตน การระลึกถึงจาคะ คือการสละบริจาค ของบุคคลอื่นนั้น เป็นต้นว่าการสละบริจาคของมารดาบิดา ซึ่งเป็นผู้ก่อเกื้ออุปการะบุตรธิดา มาด้วยประการทั้งปวง การสละบริจาคของครูอาจารย์ ผู้ให้ศิลปวิทยา การสละบริจาค ของท่านผู้ปกครองโดยธรรมเป็นต้นว่าพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม ทรงสละบริจาคเพื่อประโยชน์แห่งอาณาประชาราษฎร์ การเสียสละของสมเด็จพระบรมศาสดา ผู้ทรงสละบริจาคด้วยประการทั้งปวง จนถึงตั้งพระพุทธศาสนาสืบต่อมาจนกระทั่งบัดนี้ การสละบริจาคของบุคคลทั้งปวง ผู้สละบริจาคให้เป็นประโยชน์ในส่วนนั้นๆเป็นต้นว่า ตั้งโรงพยาบาลตั้งโรงเรียน ตั้งสถานสงเคราะห์ต่างๆซึ่งเป็นสาธารณประโยชน์ และการสละบริจาคเป็นส่วนบุคคลเกื้อกูลบุคคลนั้นๆเหล่านี้เป็นต้น นี้เป็นการระลึกถึงการสละบริจาคของบุคคลอื่น ส่วนการระลึกถึงจาคะการสละบริจาคของตนนั้น ก็คือระลึกถึงการสละบริจาคที่ตนได้กระทำมา ทั้งที่เป็นส่วนเล็กทั้งที่เป็นส่วนใหญ่ เมื่อระลึกถึงดังนี้แล้ว ก็จะเห็นคุณของจาคะคือการสละบริจาค กล่าวคือเพราะมีบุคคลผู้สละบริจาคดังกล่าวมานั้น ความสุขความเจริญจึงได้บังเกิดขึ้นและเป็นไปอยู่ในโลก ถ้ามารดาบิดาไม่สละบริจาคเกื้อกูลบุตรธิดา ครูอาจารย์ต่างก็หวงวิชา ไม่บอกศิลปวิทยาให้แก่ศิษย์ ท่านผู้ปกครองก็ไม่ปกครองโดยธรรม พระสัมมาสัมพุทธะก็ไม่ทรงประกาศพระศาสนาประทานธรรมให้แก่โลก บุคคลนั้นๆไม่สละบริจาคตั้งโรงพยาบาลตั้งโรงเรียนตั้งสถานสงเคราะห์สร้างวัดวาอาราม ไม่สละบริจาคเกื้อกูลบุคคลผู้ขัดข้องอย่างหนึ่งอย่างใด และไม่มีกำลังที่จะช่วยตนได้ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นได้อย่างไร ชีวิตที่จำเป็นต้องอาศัยการสละบริจาคดังกล่าวมา ถ้าไม่มีการสละบริจาค ก็ดำรงคงอยู่ไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว การสละบริจาค จึงเป็นสิ่งที่มีคุณยิ่งแก่โลกซึ่งเป็นส่วนรวม มีคุณแก่บุคคลแต่ละคน นึกถึงมารดาบุคคล ที่เรียกว่าเป็นผู้มีคุณ หรือเป็นผู้มีพระคุณทั้งหลาย จะมีคุณแก่ตนก็ตาม จะมีคุณแก่ส่วนรวมเช่นว่า มีคุณแก่ชาติมีคุณแก่ศาสนา มีคุณแก่องค์การนั้นๆคณะนั้นๆก็ตาม บุคคลที่เรียกว่าเป็นผู้ที่มีคุณ หรือมีพระคุณเหล่านั้น ล้วนเป็นผู้ให้ทั้งนั้น เมื่อการให้ของท่านเป็นประโยชน์เฉพาะบุคคล ท่านก็มีคุณเฉพาะบุคคล เมื่อการให้ของท่าน มีประโยชน์แก่หมู่คณะ ก็เป็นผู้มีคุณแก่หมู่คณะ เมื่อการให้ของท่าน มีประโยชน์แก่ส่วนรวมที่โตใหญ่กว่านั้น ท่านก็เป็นผู้ที่มีคุณที่โตใหญ่กว่านั้นเช่นว่า มีคุณแก่ชาติแก่พระศาสนาเป็นต้น ดังนี้แล้วก็จะรู้สึกได้ว่า บรรดาท่านที่มีพระคุณเหล่านั้น ล้วนเป็นผู้ให้ทั้งนั้น ให้มากก็เป็นประโยชน์มากมีคุณมาก ถ้าเป็นผู้ไม่ให้เลยมีแต่เป็นผู้รับทั้งนั้น ก็จะไม่บังเกิดเป็นผู้มีคุณเลย เพราะฉะนั้น จาคะจึงเป็นสิ่งที่มีคุณแก่ตนด้วยมีคุณแก่ผู้อื่นด้วยเพราะว่าทำตนเองให้เป็นผู้มีคุณและทำบุคคลอื่นให้มีความสุข เพราะเป็นเครื่องเกื้อกูลความสุขแก่บุคคลอื่น นึกย้อนมาดูจาคะ คือการสละบริจาคของตน การสละบริจาคของตนนั้น ก็ควรจะได้พิจารณาดูว่า ตนสละบริจาคอะไร ให้เป็นคุณแก่บุคคลอื่นเป็นต้นว่าสละให้แก่ท่านผู้เป็นบุพการีผู้มีอุปการะก่อนแก่ตน คือการสละบริจาคแก่มารดาบิดา สละบริจาคแก่ครูอาจารย์สละบริจาคแก่ท่านผู้ปกครองสละบริจาคแก่พระศาสนา สละบริจาคแก่ส่วนที่มีคุณนั้นๆที่คุณนั้นก็เนื่องมาถึงตนด้วย การสละบริจาคดังที่กล่าวมา ก็ไม่ใช่หมายความว่าจะต้องให้วัตถุเช่นเงินทองหรือวัตถุสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้มากนั่น จึงจะเป็นจาคะหรือสละบริจาค แต่คิดดังนี้ก็ถือว่าไม่ถูกต้อง เพราะว่าการสละบริจาคนั้นต้องเป็นไปตามกำลังของตนตามกำลังทรัพย์ตามกำลังปัญญาตามกำลังกายเหล่านี้เป็นต้น และก็มิใช่หมายความว่ามีเท่าใดก็สละบริจาคเท่านั้น ก็ต้องเป็นไปตามสมควรเพราะว่ากรณียะที่ตนควรทำนั้นมีอยู่เป็นอันมาก สละไปแล้วต้องไม่บังเกิดความลำบากแก่ตนไม่บังเกิดความลำบากแก่บุคคลอื่นตนเองก็ไม่บกพร่องเดือดร้อนเหล่านี้จึงนับเป็นการสละที่ใช้ได้ การสละบริจาคมีเป็นต้นว่าทางกำลังกาย คือสละกำลังกายช่วย ทางกำลังความคิดกำลังปัญญา คือสละความคิดสละปัญญาช่วย ได้แก่ช่วยคิดอ่าน หรือว่าเมื่อมีความรู้อะไรก็ช่วยบอกให้แนะให้ ทางกำลังทรัพย์มีกำลังทรัพย์ก็สละทรัพย์ให้ตามสมควรเหล่านี้เป็นต้น ตามโอกาสตามกิจนั้นๆที่ควรจะช่วยทางกาย ช่วยทางความคิดช่วยทางปัญญาช่วยทางทรัพย์เมื่อใด ก็สละบริจาคช่วยเมื่อนั้นไม่ผัดเพี้ยนว่าเมื่อนั้นเมื่อนี้ไม่ขัดข้องอย่างนั้นอย่างนี้ การที่มีจาคะการสละบริจาคตามที่กล่าวมานี้ตามกิจตามโอกาส เมื่อมีกิจมีโอกาสอันควรช่วยอย่างไรก็ช่วยอย่างนั้นตามกำลังสามารถ ดังนี้เรียกว่าจาคะ จาคะดังกล่าวมานี้เป็นการสร้างบุญให้บังเกิดขึ้นแก่ตนเองด้วย ให้บังเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้อื่นด้วย เพราะฉะนั้นก็ระลึกดูจาคะ คือการสละบริจาค ว่าตนได้บำเพ็ญไปแล้วเพียงไร เมื่อระลึกตรวจดูอยู่รู้สึกว่าตนได้บำเพ็ญไปแล้ว ก็ย่อมจะมีปีติความอิ่มเอิบใจ เป็นผู้ที่สร้างคุณให้แก่บุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องตามสามารถ และถ้ายังบกพร่องเป็นต้นว่าควรจะช่วยได้ แต่ก็ละเลยไม่ช่วยดังนี้แล้ว ก็สมควรที่จะต้องตั้งใจต่อไปว่า ในโอกาสต่อไปเมื่อมีโอกาสอันควรจะช่วยได้ก็จะไม่ละเลยการช่วยนั้น จะทำการช่วยไปตามกำลังสามารถดังนี้แล้วก็จะเป็นการกระทำให้เกิดความ อิ่มเอิบใจปีติอีกเหมือนกัน การระลึกถึงจาคะดังเช่นที่กล่าวมานี้เรียกว่าจาคานุสติการระลึกถึงจาคะ เป็นเหตุเพิ่มบุญเพิ่มกุศลประการหนึ่ง ในวันนี้จะแสดงมงคลข้อหนึ่งคือ ญาตกานัญจะสังกโห การสงเคราะห์ญาติทั้งหลาย คำว่าญาตินั้นมีสองอย่างคือญาติทางสายโลหิตอย่างหนึ่ง ญาติโดยวิสาสะอีกอย่างหนึ่ง ญาติโดยสายโลหิตนั้นหมายถึงว่าบุคคลที่มีการสัมพันธ์กันทางสายโลหิตกับตนได้ชื่อว่าญาติ ทางวินัยท่านกำหนดญาติไว้7ชั้น คือสูงขึ้นไปกว่าตน3ชั้นต่ำลงมา3ชั้นรวมทั้งตนด้วยก็เป็น7ชั้น ที่จัดดังนี้ก็ด้วยมุ่งคำว่าญาติที่แปลว่ารู้จักกัน โดยกำหนดว่าอันคนที่จะพึงมีอายุทันรู้จักกันได้นั้น อย่างที่สุดก็สูงขึ้นไป3ชั่วคน ถ้าท่านผู้เป็นบรรพบุรุษนั้นมีอายุยืนถ้าต่ำลงมาก็ขนาด3ชั่ว ตน รวมทั้งชั้นตนด้วยจึงเป็น7ชั่ว คำว่าญาติแปลว่ารู้จักกันเพราะฉะนั้นเมื่อกำหนดเอาคนที่มีอายุจะพอทันรู้จักกันได้ ก็ขนาด7ชั่วรวมทั้งตนด้วย แต่ว่าโดยความหมายแล้ว ถึงจะสูงขึ้นไปกว่านั้นหรือต่ำลงไปกว่านั้นเมื่อสืบสายโลหิตกันก็เรียกว่าญาติทางสายโลหิต อีกอย่างหนึ่ง ญาติโดยวิสาสะ หมายถึงว่าโดยความคุ้นเคยไว้วางใจกัน แม้ไม่ใช่สายโลหิตกันแต่เมื่อมีความคุ้นเคยไว้วางใจกันก็เรียกว่าญาติ ดังพระพุทธภาษิตที่ตรัสไว้ว่า วิสาสะปรมายาติ ญาติมีวิสาสะคือความคุ้นเคยไว้วางใจเป็นอย่างยิ่ง ในมงคลข้อนี้ มุ่งถึงญาติทางสายโลหิตเป็นสำคัญ การสงเคราะห์ญาตินั้นหมายถึงการสงเคราะห์บุคคลผู้เป็นญาติดังกล่าวมาแล้วในทางต่างๆที่เรียกว่าสงเคราะห์นั้นแปลตามศัพท์ว่าการยึดเหนี่ยว หมายถึงการยึดเหนี่ยวน้ำใจกัน สงเคราะห์คือการยึดเหนี่ยวน้ำใจกันนั้น จะบังเกิดขึ้นได้ ท่านแสดงว่าด้วยสังหวัตถุ คือที่ตั้งแห่งการสงเคราะห์กัน4ประการได้แก่ 1. ทานการให้เป็นการเผื่อแผ่ความสุขของตนให้แก่ญาติ 2. ปิยวาจา การเจรจาถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวาน 3. อัตถจริยาการประพฤติประโยชน์คือทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ญาติไม่ทำสิ่งที่เป็นโทษ 4. สมานัตตตาความเป็นผู้วางตนสม่ำเสมอ ไม่ยกตนข่มญาติของตน การสงเคราะห์ญาติจึงมีความหมายว่าประพฤติธรรมทั้งสี่ข้อนี้แก่บุคคลผู้เป็นญาติ เมื่อสามารถประพฤติได้ทั้งสี่ข้อก็ประพฤติทั้งสี่ข้อ ประพฤติเพียงข้อใดข้อหนึ่งก็ยังพอไปได้เช่นว่าเมื่อไม่สามารถจะสงเคราะห์ด้วยการให้การบริจาค ก็สงเคราะห์ด้วยปิยวาจาคือว่าเมื่อไปพบญาติหรือเมื่อญาติมาหาก็พูดจากันด้วยดี และถ้าไม่มีโอกาสจะสงเคราะห์ด้วยปิยวาจาก็สงเคราะห์ด้วยการประพฤติประโยชน์ไม่เพิ่มโทษให้ทั้งต่อหน้าทั้งลับหลัง ถึงจะทำประโยชน์อะไรให้ไม่ได้ก็ไม่เพิ่มโทษให้ก็ยังเป็นการดี และแม้จะไม่ได้ในการอื่นก็ยังมีสมานัตตตาคือความเป็นผู้วางตนสม่ำเสมอด้วยความนับถือว่าเป็นญาติไม่หมิ่นไม่แคลนแม้จักเป็นผู้เจริญกว่าด้วยความรู้ด้วยทรัพย์ก็ไม่ดูหมิ่นเหยียดหยาม ญาติที่ด้อยกว่าด้วยความรู้ด้วยทรัพย์ดังนี้เป็นต้น เหล่านี้เรียกว่าเป็นการสงเคราะห์ญาติทั้งนั้น การสงเคราะห์ญาตินี้ สมเด็จพระบรมศาสดาก็ได้ทรงถือธรรม เป็นที่สำคัญที่พระพุทธเจ้าเองก็พึงกระทำ ได้แก่ญาตัตถจริยาการประพฤติประโยชน์แก่พระญาติ ในพระพุทธประวัติได้แสดงถึงพระบรมศาสดาทรงประพฤติประโยชน์แก่พระญาติเป็นพิเศษในบางประการ เช่นว่าเมื่อพระญาติวงศักยะและวงโกริยะ วิวาททะเลาะกันด้วยเรื่องน้ำในลำแม่น้ำโลหินีซึ่งต้องแบ่งกันเข้านาของแต่ละรัฐในคราวนั้นน้ำมีน้อยไม่อาจแบ่งกันได้ถึงสองรัฐเมื่อเป็นเช่นนี้ทั้งสองรัฐนั้นต่างก็แย่งน้ำเพื่อจะไขเข้านาของตนโดยส่วนเดียว จนถึงเป็นเหตุวิวาททะเลาะกันขึ้น จนถึงเกือบจะเป็นสงคราม สมเด็จพระบรมศาสดาได้เสด็จไปทรงห้าม ด้วยการทรงชี้แจงโทษของสงครามว่าเป็นการทำความเสียหายเป็นอย่างยิ่ง และการที่จะมาทำสงครามกันเพราะเรื่องน้ำนั้นก็ยิ่งเป็นการที่ไม่สมควร การ เสด็จไปทรงห้ามพระญาติดังกล่าวมานี้ เรียกว่าเป็นการที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการบ้านการเมือง ในที่อื่นก็ไม่ปรากฏว่าได้ทรงเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะเป็นเรื่องของการบ้านการเมือง แต่เมื่อเป็นการที่เกี่ยวข้องกับพระญาติก็ได้ทรงเข้าไปห้ามปรามไม่ให้เกิดการสงคราม สัมปหารกันขึ้น นี้ก็เป็นพิเศษส่วนหนึ่ง แต่การสงเคราะห์นี้ก็มิใช่หมายความว่าเป็นการกระทำเกื้อกูลแก่ญาติโดยประการทั้งปวง สมเด็จพระบรมศาสดาเมื่อทรงบัญญัติพระวินัยก็ทรงบัญญัติทั่วไปไม่ได้ผ่อนผันว่าเมื่อเป็นพระญาติแล้วล่วงวินัยก็ไม่ผิด และเมื่อได้ทรงยกย่องพระสาวกให้เป็นเอตทัคคะ คือให้เป็นเลิศในทางคุณสมบัตินั้นๆก็ได้ทรงถือเอาคุณสมบัติเป็นประมาณไม่เลือกว่าเป็นพระญาติหรือไม่เป็นพระญาติ เมื่อท่านผู้ใดมีคุณสมบัติเป็นเลิศในทางใดก็ทรงยกย่องให้เป็นเลิศในทางนั้น และก็ทรงมอบหมายหน้าที่ให้ทำตามสมควรแก่คุณและความสามารถของพระสาวกนั้นๆเช่น ได้ทรงยกย่องพระสารีบุตรให้เป็นอัครสาวกเบื้องขวา พระโมคคัลลานะเป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้าย และได้ทรงยกย่องพระมฆัสสปะในฐานะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ดังนี้เป็นต้น ไม่ได้ทรงมุ่งว่าจะต้องทรงยกย่องพระญาติเท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้การบริหารพระพุทธศาสนาจึงดำเนินมาด้วยดี แม้นการสงเคราะห์ญาติในมงคลข้อนี้ก็มีความหมายเช่นเดียวกัน ไม่ใช่หมายความว่าจะต้องหนุนญาติขึ้นไปในทางการงานที่เป็นหน้าที่ต่างๆโดยไม่เลือกคุณสมบัติ ถ้าหนุนกันขึ้นไปเช่นนี้แล้ว ก็จะทำให้เกิดความยุ่งเหยิงสับสน แต่หมายถึงการสงเคราะห์ด้วยหลักแห่งสังคหวัตถุธรรม เป็นการส่วนตัวดังกล่าวมา เมื่อทำเช่นนี้จึงชื่อว่าเป็นการสงเคราะห์ญาติในมงคลข้อนี้ แม้ญาติโดยวิสาสะ ก็เป็นผู้พึงสงเคราะห์ด้วยหลักแห่งสังคหวัตถุธรรมเช่นเดียวกัน เพราะโดยแท้ความวิสาสะอันเกิดจากสังคหวัตถุธรรมนั่นแหละเป็นหัวใจของคำว่าญาติ อันหนึ่ง ทุกๆคนก็ไม่ควรเพ่งโทษญาติคนอื่นว่าไม่สงเคราะห์แก่ตนปล่อยตนไว้เหมือนคนไร้ญาติควรจะเพ่งกลับเข้ามาดูตนเองว่าได้สงเคราะห์ญาติอื่นๆหรือไม่ ถ้าได้ทำก็ควรยินดีว่าได้ปฏิบัติหน้าที่ของตน ญาติอื่นๆจะทำหรือไม่ก็เป็นเรื่องของเขา ญาติโดยสายโลหิตหรือโดยวิสาสะ แม้ได้ทำสังฆวัตถุแก่ญาติก็ชื่อว่าเป็นญาติที่ดีหรือเป็นญาติของแท้เมื่อบุคคลทุกๆคนควรจะเป็นญาติดีแก่กันและกัน ประพฤติสังคหวัตถุธรรมแก่กันและกัน การประพฤติเป็นญาติดีแก่กันและกันด้วย มีหลักสังคหวัตถุธรรมดังกล่าวมานี้ ย่อมเป็นทางที่นำความเจริญให้บังเกิดขึ้นแก่ทุกฝ่าย ถ้าตรงกันข้ามถึงจะอยู่ใกล้ชิดกันก็ไม่มีคุณประโยชน์อะไร ถ้ายิ่งชั่วร้ายก็ยิ่งมีโทษมากกว่าบุคคลอื่นเสียอีก ท่านเปรียบเหมือนอย่างว่าต้นไม้ที่ไม่เป็นยาถึงจะอยู่ใกล้ก็ไม่เป็นประโยชน์ ส่วนต้นไม้ที่เป็นยานั้นแม้นอยู่ในป่าคนก็ต้องไปเก็บเอามาประกอบเป็นยาเพราะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ชั้นใด บุคคลที่เป็นญาติกันอยู่ใกล้ชิดกัน ถ้าไม่เป็นญาติดีของกันและกันก็ไร้ประโยชน์หรือกลับจะยิ่งเป็นโทษ สู้บุคคลอื่นที่อยู่ภายนอกแต่ว่าเป็นประโยชน์ไม่ได้เลยฉะนั้น ข้อนี้จึงเป็นข้อเตือนใจของบุคคลทุกๆคน ที่ต่างก็มีญาติและต่างก็เป็นญาติของกันและกัน เมื่อประพฤติตนเป็นญาติที่ดีของกันและกัน มีสังคหวัตถุธรรมแก่กันและกัน เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ก็จะเป็นมงคลคือเหตุให้ถึงความเจริญ อันสูงสุด อันหนึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่13เมษายน คือเป็นวันสงกรานต์ คำว่าสงกรานต์นั้น ก็สามารถแปลได้ว่า ไป ด้วยดี คำว่าไปด้วยดีก็หมายความว่าไปด้วยการประพฤติที่ดีแล้วก็ลดละหรือเลิก ทำในสิ่งที่ไม่ดี ทุกๆคนก็จะมีส่วนทั้งที่ดีบ้างและก็ส่วนที่ไม่ดีบ้าง ดังนั้นเมื่อถึงวาระวันสงกรานต์นี้ ก็เป็น เหตุที่น่าจะนำมาย้อนคิดถึงตนเองว่าอะไร ที่เราควรจะต้องลดละเลิก อะไรที่เราควรจะต้องประพฤติบำเพ็ญประโยชน์บำเพ็ญคุณงามความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป นอกจากนั้นคำว่าสงกรานต์ยังสามารถแปลได้ว่า ไปพร้อมกัน ไปพร้อมกันนั้นเนื่องจากว่าบุคคลแต่ละคนแต่ละคนนั้นมีขีดความสามารถ มีศักยภาพมีสมรรถนะที่แตกต่างกัน ท่านที่มีขีดความสามารถที่สูงกว่าย่อมไปได้ไกลกว่าและไปได้เร็วกว่า แต่หากว่าคนในสังคมของเรา ถ้าหากว่ามีคนที่ไปได้เร็วมากแล้วก็ทิ้งคนไว้ข้างหลังเป็นจำนวนมาก สังคมก็จะขาดความสงบสุข ดังนั้นจึงจำเป็นที่บุคคลที่มีความสามารถที่ดีกว่าสูงกว่า จะต้องพาคนที่มีขีดความสามารถอันน้อยกว่า ไปด้วยกัน สงกรานต์จึงแปลได้อีกคำหนึ่งว่าไปรวมกัน เพราะว่าคนที่ไปก่อนก็ต้องไปรอแล้วก็พยายามผลักพยายามดันคนที่ยังไปไม่ถึงหรือยังไม่ได้ไปให้ไปในจุดๆเดียวกัน ถ้า ช่องว่างระหว่าง ความเจริญต่างๆนั้นน้อยลงสังคมจะมีความสวัสดี แต่หากว่าถ้าช่องว่างของสังคมนั้นมีมากเกินไปสังคมก็จะ ขาดความสงบสุข ดังนั้นวันสงกรานต์จึงเป็นวันที่ควรจะต้องกลับมาย้อนคิดว่าสังคมของเรานั้นจะต้องดำเนินก้าวไปด้วยกัน ไปพร้อมกันและไปด้วยดี วันที่ 13 เมษายนยังเป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติ ดังนั้นจึงเป็นวันที่เราทุกคนควรจะต้องลำลึกถึงผู้สูงวัยหรือผู้หลักผู้ใหญ่ญาติของเราเป็นพิเศษ โดยเฉพาะสองท่านที่ต้องพิจารณา คือบุคคลที่เป็นมารดาบิดาของเรา ท่านเหล่านั้นเปรียบเสมือนเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของเรา ดังนั้นวันนี้จึงขอจบพระธรรม เทศนา ด้วยบทกลอน ที่มีท่านได้แต่งเอาไว้ อย่างน่าชื่นชม พ่อแม่ก็แก่เฒ่าจำจากเจ้าไม่อยู่นาน จะพบจะพ้องผ่านเพียงเสี้ยววันของคืนวัน ใจจริงไม่อยากจากเพราะยังอยากเห็นลูกหลาน แต่ชีพมิทนทานย่อมร้าวรานสลายไป ขอเถิดถ้าสงสารอย่ากล่าวขานให้ช้ำใจ คนแก่ชะแรวัยคิดเผลอไผลเป็นแน่นอน ไม่รักก็ไม่ว่าเพียงเมตตาช่วยอาทร ให้กินและให้นอนคลายทุกข์ผ่อนพอสุขใจ เมื่อยามเจ้าโกรธขึ้นให้นึกถึงเมื่อเยาว์วัย ร้องไห้ยามป่วยไข้ได้ใครเล่าเฝ้าปลอบโยน เฝ้าเลี้ยงจนโตใหญ่แม้เหนื่อยกายก็ยอมทน หวังเพียงจะได้ยนเติบโตจนสง่างาม ขอโทษถ้าทำผิดขอให้คิดทุกทุกอย่าง ใจแท้มีแต่ความหวังติดตามช่วยอวยชัย ต้นไม้ที่ใกล้ฝั่งมีหรือหวังอยู่นานได้ วันหนึ่งคงลงไปทิ้งฝั่งไว้ให้วังเวง สงกรานต์นี้จึงขออนุญาตฝากทุกท่านดูแลต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละคนแต่ละคน พระธรรมเทศนาได้อธิบายมาพอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
หันนมยังเทวตานีนังปฏิดานังกโรมาเส ยาเนวตาสัน